สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาชิมอาหารแถวแถวพระราม9กันค่ะก็มีสตรอเบอรี่กันนะคะ สับปะรดกันค่ะ ที่เฮาพามาเบิ่งนี่นะคะสิเป็นบางส่วนเท่านั้นค่ะ เพราะว่ามีของขายมากมายหลายอย่างกันนะคะ ที่เห็นนี่เป็นแค่ส่วนนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราสิมีคลิปที่ว่าเป็นคลิปสั้นแบบทยอยลงทีละร้านทีละร้าน ให้เบิ่งกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
โยเกิร์ตนะคะ
สำหรับ คลิปนี้ก็สิมี น้ำผลไม้มีขนมมีน้ำเพื่อสุขภาพกันนะคะ
โทรศัพท์มึง search มึงติล่ะแม่มึงก็ถ่ายรูปแม่เนี่ย โทรศัพท์มึง Google มึงแฮ่งทันสมัยกว่ามึงไปเรียนอีก มึงไปเข้า Google แล้วมึงก็ถ่ายรูปแล้วมึงก็ค้นหา พอมึงยังสอน
และอีกร้านหนึ่งที่เฮาสิพามาชมกันนะคะก็มีการขายแคบหมูน้ำพริกหนุ่มกันนะคะ แล้วก็มีไส้อั่วแบบ มินิน้อยๆกันนะคะ แล้วก็มีไส้อั่วแบบใหญ่กันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ